กลางไหมกลางแล้วเนาะกลางแล้วเนาะ กลางไหมกลางแล้วเนาะ
เอาเริ่มเลย
อ่ะเริ่มนะคะ
เอาพร้อมนะคะอ่ะ5 4 3 2อ่ะพี่จอยพี่ฟ้าขาวันนี้ เรื่องราวดีๆมากนักแสดงนำหญิงกับชายมายืนคู่กันเลยเป็นไงบ้างคะเอาเริ่มจากพี่จ๋า
ค่ะ
ครับ ฮะ
เป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อไม่อยากจะ
ผู้หญิงก่อน Lady First ได้
บ อกเขาว่าไม่จะบอกว่าเมื่อกี้นี้ตอนที่ มี ผู้ชิง
อ่า ผู้เข้าชิงรายชื่อ
ของนำหญิงใช่ไหม
อ่า
ผมเห็นแล้วผมแบบเนี่ยได้ชัวร์ได้ชัวร์
เอ้ยเราชูดเลย
เนี่ยพูดกับแฟนอยู่เมื่อกี้เนี่ยว่าแบบแน่แน่แน่ชัวร์แล้วก็
เออ เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราเห็นผลงานคุณอิงฟ้ายังไงคะเขาแบบปลื้มยังไง
คือมันผมว่ามันหลากหลายบทบาทด้วยฮะผมว่ามันผมเขินมันแบบ คือไม่ได้แปลกใจครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบตัวละครเขามันแบบหลากหลายจริง
อืมอืมอ่ะแล้วตัวของ
แต่พี่นันดาก็คือนี่ที่สุดของการแสดงเหมือนกันค่ะเป็นไงบ้างคะ
เออ
หมายถึงกับวันนี้เหรอฮะกับ
ของเราเองใช่ของเราเอง
ผมเขินนะฮะผมมาแบบ ผม คือได้รางวัลมันก็ปลื้มอยู่แล้วแต่ว่าแบบตอนมันต้องขึ้นมาพูดอะไรสักอย่างเนี่ยคือแบบมัน ไม่อยากรับแล้วไงรางวัลอะตอนนั้นอยากมอบให้คนอื่น เอาไปก็ได้นะไปพูดแทนกูหน่อย
ทำไมอ่ะ
ไม่คือมันแบบผมแบบคือถ้าอยู่ในบทบาทอะคือไม่ได้มีความเขินไม่ได้ผมผ่านจุดเขินจุดเกรงมานานมากแล้วแต่ว่า อะไรก็ตามที่ต้องมาพูดกับคนเยอะๆเนี่ยก็จะเกรงตลอด
อืม อิงฟ้าล่ะคะเป็นไงบ้าง
ค่ะ ดีใจค่ะดีใจก็ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการ ทำผลงานดีๆออกมาเพราะว่าหนูเชื่อว่าดารานักแสดงทุกคนเวลากว่าจะได้ผลงานแต่ละชิ้นมันเหนื่อยอยู่แล้วไหนจะตื่นเช้าไหนจะนอนดึกไหนจะต้องออกกองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรา ภูมิใจแล้วก็ แฟนคลับที่มาไม่ว่าจะดูอยู่ทางจอหรืออะไรก็ทำให้เขาภูมิใจได้ก็ดีใจค่ะ
อืมเป็นรางวัลแรกของพี่ฟ้าบนเวทีนี้ด้วยใช่ไหมเป็นไงคะวันนี้ได้คือเป็นครั้งแรกเนาะได้มาเจองานเจอบรรยากาศงานเจอแฟนคลับเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะใช่ใช่ หนูว่าหนูได้แรงบันดาลใจกลับไปด้วยอะไรเงี้ยเจอพี่ๆนักแสดงในวงการที่เราชื่นชอบรวมถึงอยู่ณตอนนี้ที่อยู่ข้างพี่อนันดาที่เขาได้นำชายเราได้นำหญิงอะไรเงี้ยได้ยืนคู่กันก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วค่ะ
อืมจริงๆในเส้นทางนักแสดงของพี่ฟ้าหลังจากเนี้ยเราแบบ อยากจะไป ขนาดไหน
ก็อยากไปให้สุดจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเรา complete ทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะณตอนนี้มันเหมือนก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเราอยู่ในวงการบันเทิงทางด้านการแสดงอะไรเงี้ยก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่ยังรอเราอยู่สำหรับผู้ใหญ่ที่ยังมอบโอกาสให้เราในเรื่องต่อๆไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอ่ะฝั่งพี่อนันดาเองตอนนี้ ในฐานะรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่เรา
ครับครับ
มองวงการแสดงหลังจากเนี้ยยังไงบ้างของเราเอง
ของ ผมเองอะคือเสน่ห์ของการแสดงเนี่ยมันไม่มีบทบาทมันไม่มีวันที่บทบาทมันจะหมดอะเข้าใจไหมเพราะว่าคือเรา อาชีพของเราคือสะท้อนคน ในแต่ละวัยได้อยู่แล้วใช่ไหม so หลังจากนี้ก็ ผมก็ต้องไป explore ต่อว่าอ่ะ เพิ่งเนี่ยอย่างเช่นปีที่ผ่านมาก็เพิ่งมารับบทเป็นพ่อนะก็หลังจากนี้ก็ลอง
อืม
explore ดูอะไรเงี้ยผมก็เคยฝันมา ตั้งแต่แบบไหนแต่ไรแล้วว่าอยากเล่นบทแบบ กันดาลฟ์หรือ
อ๋อ
<laughs> อะไรแนวๆนั้นนะฮะ
เออ
คือผมเห็นแบบพวก career ของแบบพวกนักแสดงอย่างเช่น ถ้าเรามองอย่างแบบพวกเอียนแมคเคลเลนหรืออะไรเงี้ย ที่แบบทุกวันนี้เขาแบบ70-80เขายังเล่นหนังแล้วบทมันก็หลากหลาย คือบางทีไอ สิ่งที่เรียกว่าพระเอกเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันซึ่งผมอยู่กับคำนี้มาแบบ10-20 ปีใช่ไหมฮะมันก็จะมีกรอบของแบบสิ่งที่เรียกว่าพระเอกพอเราเริ่มหลุดจากตรงนั้นออกมาเนี่ยบทมันก็เริ่มหลากหลายขึ้น
อืม
อย่างเรื่องที่เพิ่งปิดกล้องไปเนี่ยก็ สุดชีวิตเหมือนกัน
อืม
ก็แบบเพี้ยนสุดชีวิตเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้า เมื่อ10 ปีที่แล้วผมว่าไม่มีทางที่บทพวกนั้นมันจะมาถึงตัวผม
อืม
ก็เลยตื่นเต้นฮะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแบบ เต็มไปหมดเลยที่เราจะ explore ได้
อืมอ่ะสุดท้ายอยากให้สองท่านขอบคุณฝากถึงแฟนๆที่ส่งกำลังใจให้เรา
ค่ะ ค่ะก็อันดับแรกต้องขอบคุณ NineEntertain Award นะคะที่ รางวัลนี้หนูยิ่งภูมิใจมากขึ้นไปอีกเพราะเรารู้ว่าแบบไม่ได้มาจากคะแนนโหวตแต่มาจากกรรมการที่เลือกเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบภูมิใจกับรางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่มารอกันตั้งแต่เช้าแล้วก็รับชมอยู่ทางบ้านด้วยขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนก็จะตั้งใจผลิตผลงานดีๆอย่างสุดความสามารถต่อไปค่ะ
เนี่ยเขาฝากเขาจบสวยแล้วเนี่ย
เราเป็นรุ่นพี่ อ๋อขอนิดนึงนิดนึง
<laughs> ครับก็ อย่างแรกก็ต้องขอบคุณทาง Nine Entertain นะครับแล้วก็วันนี้ได้ยินเสียงกรี๊ดของทุกคนก็แบบก็ว้าวสนุกดีฮะก็ ผมเองก็ ไม่ได้ทำงานเพื่อรางวัลอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้พอมันได้มามันก็ ปลื้มแหละครับ <laughs> นะครับ ก็เป็นกำลังใจด้วยครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลแล้วก็วันนี้นะครับสนุกมาก
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ เดี๋ยวไปฝั่งถ้ามีตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม